สั้นสั้น
ตอนนี้ไม่อยู่
ไปเร็วเร็วไม่มีกำลังใจแล้วกำลังใจหมดแล้วที่แบบ
สวย
ครับผม
อ่ะพร้อมไปแล้วนะอ่ะ
ไปในการเรียนพี่เนยมาให้ใหม่
วันนี้สมสิ้นสุดการรอคอยแล้ว เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
ในที่สุดก็ถึงเวลานี้ครับผมก็โหกว่าจะจบเรื่องเฮียเนาะเราก็มีการ ที่ทุกคนรอเราก็รอเหมือนกัน ก็อยากให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาแบบว่าสมบูรณ์แบบที่สุดครับผมเราก็ มาแล้วทุกคนเราก็จะดูกันอย่างสนุกสนานติชมได้เสมอนะครับผม enjoy กับการดู แล้วก็อยากให้ทุกคนอินกับทุกบทบาทไม่ว่าจะตัวคณินชารันเองหรือว่าตัวนักแสดงท่านอื่นอะไรเงี้ยผมว่ามันมีความแบบ imagine ที่แบบน่าจินตนาการที่แบบว่ามีความน่าเชื่อถือในแบบ ประเทศเอมารีที่มันแบบว่าดูมีแบบแฟนตาซีอ่ะ
อืม
ลุ้นไหมคะ ลุ้นไหมอ่ะเพราะว่ามันเหมือนเรารอคอยมา3
มากครับ
ปีแล้วเนี่ย
อ๋อดูว่าในเรื่อง
ในเรื่องก็รู้เราก็ลุ้นในเรื่องเนื้อเรื่องก็ลุ้น
หรือว่าในเรื่องลุ้นอะไรเงี้ยในเรื่อง
อ๋อหมายถึงว่าเรารอคอยเรื่องนี้มา3 ปีแล้วเนี่ยคือมันกำลังจะได้ชมพร้อมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตื่นเต้นผมอยากเห็นการแสดงตัวเองด้วยแล้วก็
ใช่
อยากเห็นว่าทุกคนจะแบบชอบขนาดไหนเพราะว่าเราก็ตั้งใจเต็มที่มากๆซึ่งพอเป็นอะไรที่เราตั้งใจเต็มที่มากๆเงี้ยพอได้อ่าน
<laughs> ใช่
feedback แล้วถ้ามันออกมาดีในเงี้ยเราก็จะแบบใจฟูมาก
สนุก
แล้วก็คิดแต่คิดว่าทุกคนอ่ะชอบแน่นอนเพราะว่าเนื้อเรื่องแบบ มันน่าติดตามครับ
ถ้าในส่วนของพี่ซีกับนิวชอบไหมคะแบบเจ้าที่ถ่ายทำมาอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวเราอยากเล่น แนวนี้เนาะเราก็บอกพี่ออฟเราก็ขายพล็อตเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เป็นเรื่องนี้มาส่วนตัวเราชอบมากเลยแหละฮะก็รู้สึก สนุกครับผมสนุกแล้วก็ชอบมากๆในตัวของ character ชลันเองแล้วก็การแสดงหรือว่าความท้าทายอะไรใหม่ๆที่ผมยังแบบต้องฝึก skill เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม
จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามอยากให้ทุกคนติดตาม ติชมได้เสมอคอมเมนต์ได้ เขาเรียกว่า นั่นแหละติชมได้เสมอ
คือเราอยากเป็นองครักษ์ไงคะ
อยากลองเล่นองครักษ์ดูครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่ามันห้ำหั่นด้วยตระกูลอยู่แล้วมันมีความเฉือนอะไรกันแบบหลายอย่างแล้วมีความแบบ conflict หลายๆอย่างในเรื่องอะไรเงี้ยครับผมอาจจะหักมุมก็ได้
พูดถึงการแสดง3 ปีที่ผ่านมาเราแวะไปทำอย่างอื่นกันเยอะเลยทั้งสองคน
ใช
พอกลับมาอีกรอบ่นึงมันต้องบัตรฝุ่นเยอะไหม
อืมจริงๆระหว่าง3 ปีที่ผ่านมาเราก็มีแวบๆไปเล่น ข้างนอกมาบ้างไปเล่นอันนู้นอันนี้มาบ้างครับก็ทำให้แบบโอเคไม่ได้ห่างหายจากการแสดงไปเลยนะแต่ว่าการกลับมากับโปรเจกต์เนี้ย มันยิ่งกว่าทุกโปรเจกต์ที่เคยเล่นมาเลย เพราะว่ามัน การเราก็ไม่เคยเป็นเจ้าชายเนาะเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เล่นเป็นเจ้าชายด้วยซึ่งการเป็นเจ้าชายมันไม่ง่ายเลย หลายๆคนอาจจะคิดว่าชีวิตในวังสุขแสนสุขสบาย เรามาเป็นเจ้าชายดูแล้วจะรู้ว่ามันไม่ง่ายครับแล้วก็เราไม่ได้เล่นเป็นแค่เจ้าชายอย่างเดียวด้วยเราต้องเล่นเป็น London boy ซึ่ง การเป็น London boy ก็ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะ
ลอนดอนโบ
ทุกคนน่าจะจินตนาการภาพออกว่า บุคลิกของเลนอนบอยไม่เหมือนนุนิว
เอ
<laughs> เลยครับ
อ
ซึ่งเราก็ต้อง ขัดสนิมแล้วก็เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างพอสมควรเลย
เมื่อกี้นุนิวพูดบอกว่าอยากชมการแสดงตัวเองแล้ว
ครับ
ทำไมถึงรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้เราแบบอยากที่จะ
อย่าง มัน แค่อยากเห็นว่าตัวเอง เข้าถึงตัวละครได้มากขนาดไหน แล้วก็อยากเห็นว่าตัวเองเล่นเป็นยังไงด้วยครับ แบบไม่ใช่ว่า เล่นไปแล้วก็ให้มันจบๆคืออยากเห็น เพราะว่าเวลาดูอ่ะก็จะ ดูด้วยว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะมีแบบตรงนี้ อาจจะยังรู้สึกว่าไม่มันยังไม่ดีพอแล้วก็ติ๊กไว้แล้วก็ โอเคครั้งหน้า ถ้าเรามีโอกาสได้แสดงอีกแล้วก็จะเอาตรงเนี้ย มันเหมือนกับปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับพัฒนาไปเรื่อยๆ
แล้วพี่ซีล่ะคะ
พี่ซีบ้างแบบ
อ๋อด้วยแน่นอนครับผมไม่ผิดเลยเวลาแบบ
อืม
สิ่งนี้ทำไมไม่เล่นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแต่ตอนนั้นเราก็ flashback ไปเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นอะเราเข้าใจแล้วก็ทำเต็มที่นะตรงนั้นนะแต่ละซีนอะไรเงี้ยแต่พอดูบ่อยๆเราจะแบบ เฮ้ยน่าอยากเล่นแบบนี้จังมันจะมีเกิดไอเดียแต่ณตอนนั้นมันมีหลายสถานการณ์หลายความกดดันอะไรเงี้ยหลายอย่างอะไรเงี้ย
แสดงว่าเรื่องนี้มันฝึก ทักษะฝีมือการแสดงเราทั้งคู่มากเหมือนกันถูกไหมคะ
เรื่องนี้มากไหมผมว่า มากมาก แต่ก็ยังมีสิ่งที่พอมี skill อยู่บ้างเข้ามาปรับใช้อะไรเงี้ยครับ
เรียกได้ว่า3 ปีที่ผ่านมาเราเติบโตเส้นทางนี้ ใช้คำว่าแบบเติบโตแบบ สุดหรือยังสำหรับชีวิตนักแสดงของเรา
ยัง
ยังไม่สุดนะครับ ถ้าสุดแล้วก็จะเร็วเกินไป เพราะว่าผู้ใหญ่บางท่านอยู่ในวงการมาแบบหลายสิบปีเลย ผมเพิ่งอยู่ไม่กี่ปีเอง แล้วก็เพิ่งเล่นไปไม่กี่เรื่องด้วยถ้านี่สุดแล้วก็
อืม ผมคิดว่า
ยังครับ
เออ
ยังไปได้อีก ยังคิดว่าอยาก ไปอีก เยอะๆเลย
เพราะอย่างในเรื่องนี้ก็มี พี่ๆนักแสดงที่แบบโอ้รุ่นใหญ
ใหญ่
โอ้ happy มากผมมา
่
ใช
ตื่นเต้นกับการได้แบบแสดงกับคนใหม่ๆยิ่งเป็นแบบรุ่นแบบ
่
รุ่นรุ่นอ่ะรุ่นพ่อรุ่นผู้ใหญ่รุ่นผู้ใหญ่ครับผมก็ได้เข้ากับอาหนิงแบบโอ้ยหลายคนนะ ต้อมต้อมอะไรเงี้ยโอ้หลายคนมากผมก็รู้สึกสนุกแล้วก็เกรงนะตอนแรกเราเกรงมากๆทุกครั้งที่เราเจอนักแสดงใหม่ไม่ว่าจะเป็นใครอะเราเกรงมากแต่เรารู้สึกว่าเราได้ skill อะไรจากเขามา เหมือนกันอะไรเงี้ยผมแล้วก็ชอบเสวนาคุยแบบหลังบ้านอะไรแบบคุยนอกเรื่องอ่ะเออสนุกดีครับสนุกดี
อืม
ใคร
ไม่มีปัญหาเจนแก๊ปเลยเนาะ
ได้เปลี่ยนความคิด อ๋อผม เหมือนไปอยู่แก็บเขาเลยฮะตอนนี้
อ้าวคือย้ายแคมป์เลยเหรอพี่จะย้ายไปอยู่แคมป์เลยเหรอ
ผมย้ายไปแก็บเขาเลยฮะไปหาคุณพ่อกันหมดเลย
อืม
สนุกดี
เรียกว่า ช่วงนี้ happy ทุกอย่าง
<laughs>
Happy ทุกอย่างจริงๆบรรยากาศโดยรวม happy ครับแต่ว่ามันก็จะมี
ใช่
เครียดบ้างกดดันบ้างเพราะว่ามันก็ไม่ใช่จะถ่ายราบรื่นกันทุกคิวแล้วก็ บางที สภาพฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจหรือบางทีแบบมีปัญหา ก็มีปัญหาเหมือนกันครับ นั่นแหละมันถ่ายยากอะเนาะแล้วก็วันหนึ่งบางทีก็ถ่ายไม่กี่ซีนเองใช่แล้วถ้าเกิดสมมติว่าวันนั้นถ่าย outdoor วางไว้ถ่าย outdoor แล้วฝนตก มันก็จะล่าช้าล่าช้าไปเรื่อยๆจริงๆ
ก็ปรับเปลี่ยนตามหน้างาน
ใช่จริงๆพี่เขาเช็คสภาพอากาศตลอดแหละครับแต่บางทีอยู่ดีมาจากไหนไม่รู้อย่างเงี้ย มันก็มีปัญหาหลายอย่าง
คิวนักแสดงเยอะด้วยจริงๆบอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกคนด้วยครับ production คือเก่งมากจริงเรารู้สึกว่าทีมในกองเนี่ย เหมือนเป็นเพื่อนพี่น้องกันอ่ะอาจจะคิวมัน ยาวด้วย50กว่าคิวแล้วเนี่ยแล้วก็คุยกันแบบเป็นกันเองสนุกแล้วแบบอยากจะชมแบบว่าแต่ละฝ่ายช่วยกันช่วยเหลือกันดีมากแต่เราก็รู้นะว่าเขามีปัญหาแต่ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบว่า มันเขาเรียกว่าการจะทำผลงานชิ้นหนึ่งแบบยิ่งใหญ่อะมันมีปัญหาหลากหลายมากเนาะแต่อย่างน้อยเราต้องจับมือเดินไปด้วยกันแล้วก็ทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ออกมาดีที่สุดเลย
เรื่องนี้ OST เยอะเหมือนกันเห็นที่เขาบอกมาว่าแบบ
อ๋อก็
เพลงเยอะ
เยอะอยู่แล้วครับแต่ว่าผมจะได้ร้องกี่เพลงก็
เออ
ยังไม่แน่ใจ
อ่ะเพราะว่าเปิดตัวเมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งเพลง
เปิดตัวไปแล้วหนึ่งครับแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวคงมีอีกแล้วก็ไม่ได้มีแค่ของผมด้วยมีของนักร้องท่านอื่นๆด้วยซึ่ง
มี อ่า เออ
ตั้งตารอเหมือนกันเลยตื่นเต้นมากแล้วก็
นักร้องข้างๆ
อ้าวหนูยังไม่รู้หรอ
แต่
เออ
นะ รู้แล้ว
มีนักร้องข้างๆไหมคะ
มีครับผมว่ามีขอสักเพลงแล้วกัน
เออมีคู่ไหม
ขอเพลงคู่แล้วกัน
โอ้คิดว่าก็อาจจะก็คงมีแหละครับ
อาจจะมี
นิ่งเฮียยังมีเลย
เออ
ข้ามฟ้าเราจะไม่มีล่ะ
คือมันจะน้อยกว่านี้เพียไม่ได้นะเพลงอ่ะ
โอคารักร้องเพลง
โอ้โห
เสียตัวเองอยู่นะก็ใช่ไง
นิ่งเฮียนี่เกือบ นิ่งเฮียนี่เยอะมากเลยนะครับ
เพลงเยอะมาก
ก็ผมบอกว่าน้อยกว่าไม่ได้แล้วนะ
แต่อันนี้ก็คิดว่าเยอะเหมือนกันเพราะว่า14 EP ด้วย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมตีว่าน่าจะ10อย่างต่ำ
ผมว่าถึง10อยู่แล้วแหละ
ต่ำสุดคือ8ฮะ
ถ้าไม่ถึงก็ไม่รู้ครับแต่ผมคิดว่าถึงอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวนะทำอัลบั้มได้เลยนะ
ใช่
คอนเสิร์ต
เออ
นี่เฮียก็ทำอัลบั้มได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราก็ต้องไปฝึกร้องเพลง
เฮียก็ทำได้เหมือนกัน
ตอนนี้เราขึ้นแท่นเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์แล้วนะทั้งซีรี
สามารถ เออ
เลยหรอครับ
ส์เองแล้วก็ข้ามฟ้าเนี่ย เพราะว่ามันก็ได้ต่างประเทศแล้วถูกไหม
โอ้
เรื่องอะไรฮะอ๋อหมายถึงว่าซีรีส์
เดี๋ยวจะมีขาย ต่างประเทศป่ะคะ
อืม
โหยากมากครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนต่างประเทศชอบนะแนวเนี้ยแบบว่าราชวงศ์กับชิงบัลลังก์อะไรเงี้ยถ้าทำถึงหรือว่า ใช้ภาษาหรือการแปล ที่แบบเข้าใจอ่ะผมพยายามจะบอกแบบคนเบื้องหลังว่าอยากให้มีซับญี่ปุ่นเกาหลี
อืม
อังกฤษอะไรที่มันแบบว่ามันอ่านแล้วแบบถึงเนื้ออะไรเงี้ย
อืม เพราะว่าอ๋อ
แต่ส่วนใหญ่คนต่างชาติน่าจะ เขาดู inner กับท่าทาง ที่มันแบบ up มากขึ้นมั้งครับผมจำไม่ผิด นั่นแหละฮะประมาณนั้น หลายมุมมองมีหลายมุมมองนะแล้วแต่คน
อ่ะ ฝากแฟนๆนิดนึงเพราะหลายคนคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้มากแล้วรอคอยกันมานาน มีอะไรจะบอกแฟนๆไหมคะนี่คือการรอคอยแล้ว
ใช่ ถึงวันที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ รอคอยมานาน ก็ คิดว่าทุกคนก็จะได้อยู่กับสิ่งเนี้ยไปประมาณเป็นระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนเนาะช่วงที่ซีรีส์
เออ
on ก็อยากให้พวกเรา อยากให้ทุกคนมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็รวมพลัง แล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยกันครับฝากปั่นเทรนด้วย
เออ
ฝากปั่นเทรนทุก EP ด้วยครับ อยากให้ หลายๆคนหรือว่าคนที่ไม่รู้จักซีรีส์เรื่องนี้ได้รู้จักเรื่องนี้ อยากให้ทุกคนช่วยแชร์ต่อกันไปเยอะๆเลยแล้วจะ รู้สึกว่าเป็นบุญคุณมากเลยครับ
ใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามีอารมณ์ไปกับเนื้อเรื่องนะไม่ว่าคุณจะเศร้าก็เศร้าให้สุดลุ้นก็ลุ้นให้สุดมีความสุขก็มีความสุขให้สุดครับผมกับทุกอารมณ์ของในเรื่องนะครับผมก็ฝากด้วยนะก็
เออ
หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเรื่องนี้นะฮะก็ฝากแชร์ต่อกันเยอะแล้วก็ติชมได้เสมอนะครับผมก็ฝากด้วยครับผมข้ามฟ้าเคียงเธอครับผม
EP แรกอยากได้สักกี่
ผมลืมแล้วเนี่ยว่า
เทเท่าไหร่ดีอ่ะ
EP แรกมีอะไรบ้าง
ลองบอกตัวเลขแบบเผื่อขำๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวซนๆจัดให้เลย
เออ
ไม่ต่ำกว่าล้านก็พอแล้วครับ
2 ล้านได้ไหม
ก็คือต้อง
2 ล้าน
ล้าน
2 ล้าน2ล้านมี2ล้านมี
คือไ
ใครดูจบแล้วก็เปิดคอมทิ้งไว้เปิดรันไปได้
เซอร์ไพรส์ไหม
เอ
ไหม
อ
ม่กล้าขอเยอะเกรงใจแต่ว่าถ้าได้สัก2 ล้านก็ดีครับ
เออ
3 ล้านไหมหนู
สอง
ถามไม่หรอเยอะไปไหมอ่ะแต่ถ้าได้ก็จะดีใจมากกว่าเดิม
คือแบบว่าถ้า2 ล้าน3 ล้านมันจะมีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยไหมอ่ะ
เออมันจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์หรอ ไม่รู้เหมือนกัน
เราไปคิดก่อนยังคิดไม่ออกตอนนี้
เอาไปคิดก่อนไปคิดก่อนครับ
เดี๋ยวรอดูกันวันที่ 3นะ
มีน่าจะมี
อ่ะถ้าสองก็เต้นเบบี้ทีกับหนูได้อ่ะ
คะ
แล้วลำบากหนูต้องเต้นใหม่อีกรอบหรอหนูยังไม่ได้ตกลงเลย
แต่หนูต้องสอนเฮียนะ
พูดแล้วนะ
อ่า
2 ล้านEP แรกใช่ไหมคะวันที่ 3 ใช่ไหม
บอกไปแล้วบอกนี้ไปแล้ว
เป็นพิธีนะคะรอ้ดูเลย
ก็ได ก็ได้
มันก็ต้องได้แล้วแหละหนู
ได้เนาะ
ต้องเต้นลายหนูนะถ้าเฮียจะเต้น
เขาไลฟ์สด
โอ
กับหนูอ่ะ
้
ตัวละคร ตัวละครคือตัวละครนะฮะเราก็คือเรา
เออ
ได้ดิ
ไหนครับซ้อม
เอ
ซ้อม
ได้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 หนูเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งสิยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงไม่ถึงเดี๋ยวเขานี่ยังไม่ถึงละครับพี่2 ล้าน
เออเดี๋ยววันที่3วันที่3
อัน ก็ได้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 
เอ อ
อันนี้คือหนูไม่อยากเต้น
เก็บ
หรือ
ไม่ได้ไม่อยากเต้นไม่ค่อยอยากเต้น
เออ
เลย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะลาค่ะ
ครับ <laughs> ไม่ค่อยอยากเต้นเท่าไหร่
ไม่อยากเต้น
คือไอ้นี่ก่อน
เครื่องก่อน
อ่ะถ่ายรูปจบแล้วค่ะ